คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือ โดยแนวความคิดของผมก็คือเริ่มจากที่ตัวเราเองก่อน คือเริ่มจากสิ่งที่เรามี แล้วค่อยพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ
ความพออยู่พอกิน ที่ปลูกอะไรก็ได้ที่ให้ เลี้ยงตัวเองได้ครับ
เราดีใจนะครับที่ได้เข้ามาร่วมโครงการเป็นโครงการนี้ซึ่งเป็นเอ่อ เป็นโครงการที่สืบสานมาจากพระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ามาจนถึงถึงรัชกาลที่สิบแล้วก็สืบทอดให้เราได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกันนี้เราดีใจมากที่ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ได้ ได้กระจายสู่ชุมชน
แต่ก่อนนี้คือพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นาข้าว ผมมีความสนใจในในส่วนนี้มาตั้งตั้งนานแล้ว โดยแต่ก่อนที่ผมทำงานอยู่ที่โรงงาน เวลาว่างผมก็จะศึกษาดูงานจาก YouTube จากโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการของในหลวงหรือเอ่อของประชาชนทั่วไปที่เขาลงเกี่ยวกับพวกโคกหนองนา หรือเศรษฐกิจพอเพียงนี่ครับ
ผมมีความภาคภูมิใจมากที่ ได้ทำโครงการนี้ ได้รับมอบโครงการนี้จาก กรมพัฒนาชุมชน ทั้งจังหวัดและอำเภอและผม จะน้อมนำพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าและก็ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มาทำโครงการนี้ให้ดีที่สุด
ข้อดีของการเข้าร่วมโครงการโคกหนองนานี่ก็คือหนึ่ง โครงการโคกหนองนาเนี่ยช่วยเราเรื่อง การออกแบบแปลงพื้นที่แปลงคือจะมีทีมพัฒนาชุมชนที่เขาให้ความรู้ เกี่ยวกับการออกแบบพื้นที่แปลง ทำพื้นที่โคกพื้นที่ต่ำแล้วก็พื้นที่กักเก็บน้ำให้เราสำหรับใช้ได้ตลอดทั้งปี แล้วก็จะมีทางพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นเขาเรียกว่านพต เข้ามาช่วย ในการ ออกแบบวัดพื้นที่ แล้วก็ทำการ ต่างๆ และให้ความรู้
ตอนนี้คือพืชหลักๆของผมก็จะเป็นพวกมะละกอกับกล้วย ผมจะมีโรงเรือนอีกโรงเรือนหนึ่งสำหรับที่จะทำเป็นปลูกเมลอน เพื่อจำหน่าย ให้กับ คนในในชุมชนนะครับ
พืชหลักจะเป็นกล้วยปลูกข่าปลูกตะไคร้ล้อมรอบตรงนี้กันดินพังกันอะไรปลูกต้นดาวเรือง ปลูกต้นดาวเรืองก็ พอมีรายได้เสริมครับ
ทำที่นี่ให้เป็นแหล่งอาหารของครอบครัว แหล่งอาหารแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเรา ผลไม้ที่เราปลูกเราก็จะเน้นแบบปลูกให้มัน มีกินทั้งปี ของเรานี่เน้นการบริหารจัดการน้ำนะครับ โดยการใช้ระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยเสริมในการทำงาน ความรู้ต่างๆนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณทางพัฒนาชุมชนด้วยนะครับ ที่ให้เราเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับ การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ แล้วก็การบริหารจัดการต่างๆเนี่ย ทางพัฒนาชุมชนได้ให้ความรู้และให้ทางทีมวิทยากรเข้ามาช่วยอบรม แล้วก็ พวกการทำปุ๋ยทำอะไรพวกนี้ ซึ่งซึ่งเราก็กำลังพยายามจะจะทำตามที่ที่เราไปอบรมและและเรียนมา
อนาคตตรงนี้จะวางแผนไว้ให้คิดว่าลูกหลานผม คงจะอยู่ดีกินดีผมมีโอกาสแล้วผมจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุด และก็จะน้อมนำพระราชดำรัส ของพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าและก็รัชกาลที่สิบมาทำตรงนี้ให้ดีที่สุด